รับทราบข้างหน้ามีจุดแดงๆเช็ค
เฮ้ยปิงจ่าปิงปิงปิง ข้างหน้ามีศัตรูปิงเข้ามา เอ้าไอ้เหี้ยปิงเป็นไรอะ
ไอ้ปิงไอ้ปิง
ไอ้ปิงเป็นไรอะ
อันหนึ่งปิงเครียด
ไอ้ปิงเป็นไรอะ
ไอ้ปิง
ไอ้ปิงกลับมา ไอ้เหี้ย เอ้าไอ้เหี้ยเป็นไอ้เหี้ยอะไร
เฮ้ยไอ้เหี้ย
มึงเห็นอะไรอะ
อะไรวะ
อะไรอะ
เฮ้ยเดี๋ยว ทางขวาทางขวาของหน้ากูใช่ไหม
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยอย่าไปปิง
มันไม่มีอะไรมึงเชื่อกู
ไอ้เหี้ยนี่ไปแล้ว
เฮ้ยข้างหน้ามี3ตัว
มี3ตัวเลยเหรอ เฮ้ย
โอ้ยมีเลขเด็ด3ตัวเหี้ยทำไมจะไม่เอาอะ
ไหนวะไอ้เหี้ย
กูกำลังเข้าไปเอ้ยรอกูด้วย
ไหนวะ
ข้างหน้าเคลียร์ตรงไปเลย
อะไร
ไหนบอกมี3ตัว
ตรง
กูได้เสียงอะไรวิ่งไม่รู้อ่ะเพื่อน
เสียงตีนพวกเราเองหรือเปล่ากลัวอะไรขนาดนั้น
กูได้เสียงอะไรวิ่งไม่รู้อ่ะแบบวิ่งตึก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 เลยอ่ะโคตรไวอ่ะ เฮ้ยเสียง
กูได้ยินแล้วกูได้ยิน
<laughs> ไอ้เหี้ย
ไอ้เฟิร์สแถวพวกกูมีตัวแล้วป่ะกูได้ยินเสียงวิ่ง
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย ไม่เอาเลยเว้ย เฮ้ยมึงได้เป็ดมาจากไหนวะ
รู้เรื่อง ข้างหน้าเป็นทางเดิมเราเดินวนกลับมาทางเดิม
ชิ้นแรกเลยนะเป็ดเนี่ย
แบตหมดว่ะแบตไฟฉายหมดแบตไฟฉายหมดไอ้เหี้ย แบตไฟฉายหมดไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวแป๊บนึง
แต่ทำไมมึงไม่เก็บมาจากเอาลาด
สัตว์ประหลาดบุกไอ้เหี้ยแล้วแบบไปจ่ายหมด
ไอ้เหี้ยออกทางไหนออกทางไหนอะ
ไอ้มึงต้องนำทางพวกกูกลับแล้วแบบไปฉายหมด
โอ้ย ไอ้เหี้ยได้เป็ดมาตัวหนึ่งไอ้เหี้ย
เอ้ยเดี๋ยวพวกมึงเงียบก่อนดิ ตาชิดกำแพงครับ
จับกำแพงไว้เพื่อน เฮ้ยมันจะหมดเวลาโอ้ my god
ไอ้เหี้ยจะโดนทิ้งแล้วไอ้สัตว์ โอ้โหมีเสียงเลอประหลาดด้วยสัตว์
กูเห็นแล้วมันอยู่ในประตู
เฮ้ยไอ้ตัวมันอยู่ข้างหน้าไอ้
<laughs> เฮ้ยมันไม่ทำร้ายมันไม่ทำร้ายมันหนีเราเพื่อนมันหนีเรามันกลับมานี่กลับมานี่มันหนีเรา เฮ้ย มันหนีเราเนี่ยมันไม่นี่นะ
มันหนีไว้แบบมันวิ่งแล้วมันก็หนี
กลับบ้านกลับบ้าน
ควยอ่อนไอ้สัตว์
อ้าว มันไปแล้วเว้ยไอ้เฟิร์สมันไปแล้วเราตายแล้วเพื่อน <laughs>
มึงมันเป็น autopilot ยานมึงบินไปแล้วส่วนพวกกูก็